กูบอกเลยว่าดีทั้งสามตัวนี้เป็นยาดองนะครับ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะต้องมา mix เอาเอง เอฟ ซี เรียกร้องมาบอกว่าอยากให้จัดกับบรั่นดีบ้างว่าจะเป็นยังไงคราวที่แล้วรู้สึกผมจะใช้เป็นตัวม้ากระทืบโลงนะต้องบอกก่อนทั้งสามตัวนี้เป็นยาดองนะครับ แต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะฮะต้องมา mix เอาเองอ่านี่คือข้อดีของเขานะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาจัดกับบรั่นดี เค ใช้ ตัวนี้วันนี้ใช้เป็นพญาเสือโคร่งดีกว่านะครับเพราะว่าแรงสุดแล้วแต่แรงด้วยสมุนไพรนะไม่ใช่แรงด้วยแอลกอฮอล์อ่ะไป มาบอกสูตรนะดูแล้วก็จำไว้ด้วย save เอาไว้ด้วยโอเค ใช้พญาเสือโคร่ง จัดไปสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตร มั้งน่าจะประมาณนี้นะแล้วแต่เลยว่าจะชอบประมาณไหน นี่อันนี้เป็นเครื่องช่วยให้มัน กรอกเร็วขึ้น
ตะมุตะมิ
เออแต่มุตมิอยู่ที่บ้านจะกรอกไงโอ้ยจะ กูบอกเลยว่าดี แค่ว่าเรามาเติมแอลกอฮอล์แล้วกันแจ่มวันนี้ใช้เป็นบรั่นดีคราวที่แล้วใช้เป็นเหล้าขาว จัดไป นี่
มืออย่าสั่นมือมือมือ
เดี๋ยวไม่ต้องมาดราม่านะ มือไม่สั่นแสดงว่าตัวปลอมนะแสดงว่ามีอะไรมาสิงนะไม่ใช่นะแล้วก็นี่ครับ ลองมาแล้วนะสูตรนี้ เติมนี่สไปร์บอกยี่ห้อได้ไม่เป็นไรประมาณนี้นะ นี่เอาไปตัดหน่อย อ่าเรียบร้อย ปิดฝา นะ เขย่าให้เข้ากัน โอเค
นั่นเขย่าหรือมือมันสั่น
มือกูสั่น เดี๋ยวขอเติมน้ำแข็งก่อนนะครับที่สำคัญน้ำแข็งต้องเย็นทุกก้อนนะแล้วก็ต้องถูกสุขอนามัยด้วยนะไม่ได้นะครับเรื่องนี้สำคัญนะฮะมาไอ้น้องจัดหน่อยเออนั่นแหละถูกต้องเออ เออเออ โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม
โอ้น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบเลย
จัดไปนะอันนี้ mix เรียบร้อยแล้วมาดูว่าสูตรนี้จะเป็นยังไง พญาเสือโคร่งกับบรั่นดี ดูสีดูสีดูสีก่อนดูสีก่อน อือหือ อื้อหือ มึงมาเลยมาต้องให้คนนี้พญาเสือโคร่งต้องเจอพญาเสือสมิง bottom up
บอสซัมเอาไปนะ
อ่ะ
แต่ว่าอะไร
หมดแก้ว
อ๋อ
อือหือ
อุ้ย มีกลิ่นความเป็นโกโก้นะ
อ่า รวดเดียวนะ รวดเดียวนะ โอเค มันต้องอย่างนี้ โอเคเรียบร้อย สูตรนี้จำไว้จัดไป ดีแน่นอนนี่อันนี้อะไร อันนี้มาร์กกระทืบโลงอ่าอันนี้นารีลำพึง อันนี้พญาเสือโคร่งปึงปังปึงปัง